นี่นะครับที่เพิ่นเอิ้นว่าถ้ำนาคาตะกี้คือเป็นถ้ำนะจักมันเป็นถ้ำไปฮอดไสก็บ่ฮู้
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับเด้อพ่อกับผมอีกแล้วครับ เขยอุบลคนเมืองเขมครับผมพาพี่พาน้องมาเที่ยวถ้ำนาคาครับ หรือว่าเพิ่นเอิ้นอีกอันหนึ่งวัดหนองบัวแดงเพิ่นว่าถ้ำนาคาผมก็เคยมาครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยสวยงามหลายครับผมโอ้ยสวยงามมากครับไปจ้างเขาไปเบิ่งข้างในนำกันเด้อพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดสะพานมานี่มันสิเป็นน้ำตกเด้อครับเด้อมันจะเป็นน้ำตกอย่าสวยงามมากไปใส่ด้วยนี่เขาไปพุ่นวะจังไหนเขาอยู่ใส่ก่อนนี่โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้อง
อุทยานธรรมหนองบัวแดงครับพี่น้อง
อืมถ้ำ
มาหาเศรษฐี
ถ้ำหยังก่อนถ้ำนาคาบ่โอ้ครับผม วิถีบ้านนาบายต้นกล้าครับเพื่อนนะเป็นยังไงเย็นวะฝนตกพอดีเมื่อคืนพี่น้องเบิ่งที่ละน้ำไหลโอ
ฝนตก้ไม่น้ำก็สิขุ่นได้จังหน่อย
ย มันมีปลาบืนบ้างเหรอ
อ่าหาบ่ได้เลยแค่ทาน
โอ้
นี่หน่อยไหม
เป็นยังไง
ไอ้น้ำเป็นมื่นเหรียญเลยเดี๋ยวก็เลยเดือด
ห่วย โอ้แต่ว่าน้ำใสไอ้น้ำไหลดีขนาดพี่น้องไปงาน
เราให้ไปยิงข้างหลังมันเดี๋ยวมันเกิดการก็ได้
ฮะ
ออกไหม
เอาไปทางคุณบ่น้ำ
ระวังเมือนนะไหนบอกจะผู้อื่นจะฟ้องเหรอ
เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยสวยงามเด้อครับเด้อโอ้
มาเบิ่งเบิ่งนี่บ่อน้ำมัน
เป็นยังไงน้ำไหล
น้ำไหลฝนตก
ครับผมสไตล์ไทยบ้าน
โอ้ยตกเนี่ยแล้วเป็นน้ำไหลโศก
สไตล์ไทยบ้านที แอล เด้อครับเด้อน้ำไหลครับเราอยู่วัดถ้ำหนองบัวแดงคุณครับผมพูนอ้าวถูกเพิ่นสิพาไปเบิ่งหยังเพิ่นว่ามาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นว่าเบิ่งอีหยัง
อ่างน้ำมนต์
อืม
ตัวนี้เป็นหูทะลุสอดไปหอดไซบุไปลงอ่างผุนอ่างไงนี่นี่นี่เอาเงินที่ละอ่างนี่นี่นี่เป็นหูลงไปเลย
อุ้ยอุ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เป็นหูลงไปเลยแบบทะลุลงไปเลยตะกี้ผมมาใหม่ๆเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังขอบไงสิเป็นแบบ
โอ้เป็นเป็นหลุมซื่อๆดิวะ
เป็นสิอันน้ำมันก็สิลดลงไปตะกี้ตอนนี้คือประเทศขอบไป
โอ้
เป็นหูลงไป
มันไปออกใส่ออกอันใหญ่พุ่นบ่
นี่แล้วลงไปพุ่นแล้วไปสอดพุ่นข้างในนี่
โอ้อันใหญ่ทั้งล่างพุ่น
ที่เขาเอิ้นว่าอ่างน้ำมนต์พญานาคนี่
โอ้อันนี้เด้คือกันบ่นี่
แม่น้ำนี่ตลอดนี่กันนี่เห็นบ่น้ำเป็นหูลงไปหอดใส่แล้วนี่
โอ
เป็นหูล้งไปเลยใต้โศกหินนี่น้ำลงมาแต่ทั้งเทิงหมดเลยนี่
พี่น้อง อืมน้ำสิลงมาจากทั้งภูพุ่นเนาะ
แม่นมามามา
โอ้พี่น้อง
มาตัวเสียงน้ำ
ไหลลงไปพุ่นละฟังเสียงน้ำที่พี่น้องเสียงน้ำตกจอกจอกจอกอยู่ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำก็สิไหลมาหลายแน่ครับ
เฮ้ยบนระหว่าง
สวยงามมากพี่น้อง มันเป็นสโลแกนสโลแกนประจำช่องครับผม
สวยครับ อัน คันได้ยินว่าคันได้ยินว่าสวยงามมากแสดงว่าแม่นเพิ่นแล้ว
ว่าจากไหนเกาะ เพื่อนไหน
เขยอุบลคนเมืองเขม
<laughs> อุ้ยพุ่นพุ่นอ่ะแต่อุ้ยลอดใต้ท้องเพิ่นไปได้ปะ
เข้าไปหลอด
เพิ่งแน่พี่น้องน้ำตกอุ้ย
เอาโชคเอาไส้น้ำกันพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนะนะ นะ
หลอดสองบอก
วาวต้นกล้าไปก่อนแล้ว วิถีบ้านนาบายต้นกล้าไปไหม นาน ตามมาด้วยสไตล์ไทยบ้าน ที แอล รอดไปแล้ว โอ้ คุณพี่น้องโอ้ย สวยงามมากเลยครับเด้อ ไปพี่น้อง หลอดทองเปิดเอาสวกเอาใส่น้ำกันเด้อพี่น้องมันหมานนะครับเด้อ เอาเขามาทางข้างหน้าแล้ว
สู้ๆขอไปหากันจังหน่อย
มาเบิ่งข้างหลังเพิ่นพี่น้อง งามคือกันครับ
บรรยากาศด้านหลังครับอุทยานธรรมหนองบัวแดงและถ้ำนาคา
แมน สวยงามมาก
สวยมาก
อ่ะครับผม อืมถ้ำนาคาเพิ่นว่า อืม เป็นจังไดเกาะ อันซีนนี่ยังอยู่ข้างใน อืม
นี่แหละครับที่เพิ่นเอิ้นว่าถ้ำนาคาที่จริงมันเป็นถ้ำนะแต่มันเป็นถ้ำไปหอดใจกับบ่ฮู้แต่ว่ามันเป็น
อืม
เดี๋ยวสิให้ไอ้เก่งเคยอุบลลงไปผู้เดียวเรา
<laughs> มันสร้างว่าแท้
หอดใจบ่ฮู้ไป
อุ้ยมันสิกล้าลงไปคือเป็นตาย้านแท้พี่น้อง <laughs> สิลงไปอีหลีบ่
เบิ่งด้านหลังนะครับเบิ่งบรรยากาศ
สิลงไปอีหลีเอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขยายถอยหลังโอ้ถูก เด้อ อุ้ย ถอยหลังจังหน่อยพี่น้องสวยงามมากครับ อืม ตามบ่าวต้นกล้าลงไปเลยครับวิถีบ้านนาบายต้นกล้าล่องเข้าไปเบิ่งสำรวจถ้ำบ่มันสิไปทะลุไส <laughs> กล้าบ่ <laughs> กล้าพอไหมไปส่องเมืองตะปากทางกับพ่อดอกพี่น้องเลย ป้าถูกไหม เป็นจังได
ยางเอาไปพูดเมื่อกี้มีพญานาคองค์น้อยๆอยู่ตรงนี้บ่ข้างใน
อืม
มาชมเบิ่งจากมาชมบารมีครับอย่ามาขอพรนะสายมูครับสายมูห้ามพลาดครับนี่คือวัดอุทยานธรรมหนองบัวแดงครับถ้ำนาคาของอำเภอเขมราฐครับ อยู่บ้านบ้านห้วยยางเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจปักหมุดมาเลยครับอุทยานธรรมหนองบัวแดง แต่ว่าเขาสิไปพาไปเบิ่งนี่ครับ เย็นดีเอ้ยมากครับกล้าลงผมมาที่แรกผมลงอยู่เลยเพราะว่ามันมีมีไฟมีเทียนมีหยังผูกมัดสินะ
อืม
แต่ว่าเขาสิให้เบิ่งปากถ้ำนี่คือปากทางเข้าครับ
กราบไหว้ขอพรนำกันครับผม